สวัสดีครับช่อง Srisukclassic Channel ที่มีแต่รถสวยๆครับ อ่าวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ มาเจอกันทุกๆวันแหละครับ อ่าคันนี้เป็นเจ้า SCANIA P สี่หนึ่งศูนย์ครับอ่าเป็นเจ้าสแกนเนียตัวโฉมเก่า นะครับแต่เป็นรุ่น P สี่หนึ่งศูนย์ครับ คันนี้แต่งโหลดมาเลยครับคันนี้แต่งโหลดมาเลยแล้วก็ มีสติกเกอร์สวยงามเลยครับอ่า ถึงจะเป็นรุ่นเก่าแต่ก็ยังสวยงามอยู่ครับคันนี้ นะครับ เป็นสีขาว และลายสติกเกอร์ แล้วก็ติดคำว่า จี พี ด้วยครับ อ่าเป็นของบริษัทอ่า จี พี Transport Golden Palm Transport ครับ อ่านะครับเป็น SCANIA P สี่หนึ่งศูนย์โอ้โห แต่งแล้วหล่อเลยครับอันนี้มีฝาครอบล้อด้วย ล้อลงล้อหลังเงาวาบอ่านะครับ อ่านะครับดูด้านข้างก่อน ด้านข้างรวมๆโอ้โห หล่อเลยครับหล่อเลย นะครับเจ้าคันนี้ อ่า ดูดีมาก นะครับเราเข้ามาดูเราเข้ามาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าด้านหน้าก็สวย นะครับสีขาวอ่าด้านหน้าเป็นสีขาวล้วน ขาวล้วนนะครับเป็นสแกนเนีย อ่านะครับเข้าไปดูใกล้ๆเป็นสแกนเนีย P สี่หนึ่งศูนย์อ่านะครับสแกนเนียสแกนเนีย P สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ โหลดมาโหลดมาเตี้ยเลยครับคันนี้โหลดมาเตี้ยเลย นะครับ หล่อเหลาเอาการเลยครับ ถึงแม้จะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่าพอแต่งแล้วก็ ดูโอ้โห โอเคเลยครับ สวยสวยมาก นะครับ นะครับ อ่าดูตรงด้านข้าง โอ้โหนะครับ ลายเลย ติดได้สวยสวยงามเลยนะครับ อันนี้ ล้อล้อหน้า ล้อหน้าก็เป็นฝาครอบล้อด้วยครับฝาครอบล้อด้วย อ่ารู้สึกจะเป็นล้ออันโค้เลยครับคันนี้ ล้ออันโค้ฝาครอบล้อแล้วก็ ตัวหัวน็อตที่เป็นสีทองด้วยนะครับ อ่า อันนี้ล้อหลัง จุดล้อหลังครับ นะครับล้อหลัง อ่า นะครับ น่าจะเป็นล้ออันโคอันโคแท้เลยนะครับตัวนี้ อันโคแท้เลยนะครับแล้วก็ ตัวหัวน็อตก็จะเป็นหัวสีทองนะครับ อ่า อันนี้ชุดไฟท้ายเขานะครับ ผ้ามุงผ้าใบยังอยู่ครบครับคันนี้อ่า ชุดไฟท้ายผ้ามุงผ้าใบครบ นะครับอ่า อันนี้ไฟท้ายอ่าไฟท้ายเขานะครับผ้าใบอันนี้ล้อหลัง ดุมล้อหลังนะครับในดุมล้อหลัง ดุมล้อหลัง อันนี้เป็นดุมขับครับตัวนี้น่าจะยกเพลาได้นะครับ อ่า นะครับ ลายสติกเกอร์ที่เขาแปะไว้นะครับสวยงามเลย นะครับล้อหน้า ดู ดูฝาครอบล้อชัดๆอีกทีครับ อ่านะครับสวยเลย ด้านข้างก็ติด ท้ายกันชนหน้าเป็น เป็นสเกิร์ตครับเป็นสเกิร์ต อ่าเป็นสเกิร์ตเป็นชุดแต่ง อ่าแล้วแต่งมาแล้วก็ ทำให้รถดู ดูเตี้ยเลยครับดูเตี้ยเลยคันนี้ อ่า ดูเตี้ยเลยนะครับอ่าพี่ก็จะไปแล้วครับ อ่าโอ้ออกตัวหน้ายกเลยครับนี่หน้ายกเลย อ่าไปแล้วครับไปแล้วเจ้าสแกนเนีย P สี่ร้อยสิบอ่า ยังรอครับยังรอคันนี้ไปแล้ว อ่า อ่าเดินทางปลอดภัยครับ อ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ